ครับต่อนะครับ อ่า EP สามครับผม อ่าอาบน้ำเสร็จแล้วครับผมกำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ อ่าดูครับตัวดำเลยนะครับแม่แม่ครับ อ่าตัวดำเลยนะครับ อ่าน้องดูสดชื่นขึ้นนะครับผม อ่าตอนนี้กำลังเดินกลับนะครับเราก็จะขับรถตามนะครับเพราะว่า อ่าเดินตามไม่ทันนะครับ อ่าถ้าเดินตามนี่ตามไม่ทันแน่นอนครับผม คุณแม่สกาวเดือนเดินเร็วนะครับ อ่าอาจจะเสียงนะครับมอเตอร์ไซค์ดังสักหน่อยนะครับผม เราต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าเรามาขับรถตามเจ้าอ้วนกันนะครับ อ่าหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วครับกลับ อ่ากลับบ้านกันนะครับนี่ ครับรีบวิ่งกลับเลยนะครับผม อ่าอยากกลับไปกินอาหารแล้วนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับสบายตัวนะครับ อ่าดู ดูผิวของน้องนะครับผมเงางามเลยนะครับแม่แม่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปรอน้องที่บ้านกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปรอน้องที่บ้านกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูน้องวิ่งนะครับเดี๋ยวสักแป๊บนะครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ตามนะครับเพราะว่าเดินไม่ทันแน่นอนนะครับเดินเร็วมากครับผม ถ้าเดินนี่มีหอบกันเลยนะครับ น้องช้างเขาก็จะเดินเร็วมากนะครับนะครับ วิ่งเอาเลยครับผม ตอนนี้ก็มารอน้องอยู่ที่บ้านนะครับ ดูครับกำลังมานะครับ วิ่งหูตั้งๆมาเลยนะครับ จากไกลๆนู้นนะครับ สีผิวเปลี่ยนเลยนะครับแม่ๆครับ ดำเงางามมากเลยครับผม ดูมีความสุขมากเลยนะครับนานๆได้ออกจาก คอกทีนะครับ นานๆได้ออกจากคอกนะครับ วันนี้แดดก็ไม่ค่อยออกนะครับผม ก็มีเมฆมากนะครับมีเมฆเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับ ครับมาแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดินแป๊บเดียวครับผม น้องเดินแป๊บเดียวนะครับถึงบ้านเลยนะครับ แดดเริ่มออกแล้วครับ เตี้ยเปลี่ยนจูเตี้ย ครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงก็รีบกินเลยครับคุณแม่สกาวเดือนนะครับ หิวมากเลยนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ